ไหนไหน
มีว่ามี
มีไหมครับ
นั่นแหละ
เออ ไปเอาเร็ว ไหน
ใหญ่เลย
โอ้ยเอามาดู ไหนดูสิ ยกมาดูสิ โอ้ยสุดยอดเลย ไหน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  ไหน ไหนโอ้ใส่ใหญ่เท่าหน้าลูกไหม
ใหญ่
เออเนี่ยเอาเทียบกันดูสิเทียบใส่หน้าสิเทียบใส่หน้าสิเทียบใส่หน้าสิ เออเอาใหม่สิเทียบใส่หน้าสิ เอาอีกอีก ไม่ใช่ทำแบบนั้นเอาใกล้ๆ ไหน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 เงยหน้าขึ้นดูสิลูก โอ้
ไข่อร่อยจังเลย
โอ้น่ากินจังเลย